สวัสดีครับ เราจะมารีวิวโถสุขภัณฑ์สเตนเลสแบบ สอง ระบบหัวฉีดชำระหญิงกันครับ นี่มันช่างน่าสนใจจริงๆ เรามันมาพร้อมกับคุณสมบัติที่น่าตื่นเต้นเป็นพิเศษเลยนะเนี่ย เรามาดูกันว่าโถสุขภัณฑ์สเตนเลสแบบ สอง ระบบหัวฉีดชำระหญิงมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง หนึ่ง น้ำหยดและน้ำแรงดัน ไม่ว่าคุณจะต้องการระบบการชำระที่อ่อนโยนหรือแรงก็จะมีทั้งคู่ให้เลือกใช้งานได้ตามความต้องการของคุณ สอง หัวฉีดที่ปรับได้สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบการฉีดน้ำได้ตามอัธยาศัยของคุณ ไม่ว่าจะเป็นการฉีดแบบสายฉีดแรงแบบสายฉีดหยดน้ำหรือแม้แต่การฉีดเป็นรูปแบบพ่นละอองน้ำ สาม ความอัธยาศัยโถสุขภัณฑ์สเตนเลสแบบ สอง ระบบหัวฉีดชำระหญิงจะค่อยๆ เปิดให้น้ำออกมาจากหัวฉีดอย่างอ่อนโยนและนุ่มนวล สี่ ดีไซน์ทันสมัย โถสุขภัณฑ์สเตนเลสแบบ สอง ระบบหัวฉีดชำระหญิงมีดีไซน์ที่สวยงามและทันสมัย ทำให้คุณรู้สึกเหมือนอยู่ในสปาหรูหรา ห้า ความสะอาดที่มั่นใจ เนื่องจากเป็นสเตนเลสเกรด สามศูนย์สี่ แท้ คุณภาพสูง คุณสามารถมั่นใจได้ว่าโถสุขภัณฑ์นี้จะปราศจากแบคทีเรีย และง่ายต่อการทำความสะอาด ฉันขอเดาคุณว่าคุณอาจจะต้องการมันไว้ในห้องน้ำของคุณแน่นอน